ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน namoreads ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวหนังสือ เล่มหนึ่งค่ะ ซึ่งขอเกริ่นก่อนว่ามันไม่ใช่เป็นเล่มที่เราแบบให้5ดาวนะ แต่ถือว่าเป็นเล่มหนึ่งที่เราชอบมาก และก็คิดว่าน่าจะเป็นเล่มที่อยู่ในใจเราไปอีกนานเลยค่ะ เล่มนั้นก็คือ The Wedding People เขียนโดย Alison Espach ค่ะเล่มนี้ก็คือได้ทาง Goodreads Choice Award ในปี 2024 ในหมวด fiction เนาะ แล้วก็ได้รางวัลต่างๆ จากอีกหลายที่มาเยอะมากค่ะ มันเป็นแนว fiction มันไม่ใช่แนว romance ที่เราชอบเนาะ นั่นคือเหตุผลที่เราไม่ได้ให้ 5 ดาวค่ะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกเป็นหนังสือดี เป็นหนังสือที่เขียนดี อ่านง่าย เขียนดี ชอบค่ะ เรื่องราวคร่าวๆก็คือตัวนางเอกเนี่ยฟีบี้เนี่ยเขาตั้งใจจะ ไม่มีชีวิตอยู่ต่อแล้ว คราวนี้เขาอะก็ไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งเป็นโรงแรมที่เขาอะใฝ่ฝันว่าอยากจะไปตั้งแต่ช่วงที่เขาแต่งงาน แล้วตอนนี้เขาอะเลิกกับสามีแล้ว เขาก็แบบเหมือนแบบ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างอะประดังประเดมา มันไม่ใช่แค่เรื่องที่เลิกกับสามี คราวนี้ก็ไปที่โรงแรมแห่งนี้ พอไปถึงของเขาคือเขาอยากจะ ทำในสิ่งที่เขาอยากทำอะคืนวันที่ถึงเลย ก็คือเหมือนตีตั๋วไฟเดี่ยวเดินทางไปที่โรงแรมนี้ไม่มีสัมภาระอะไรทั้งสิ้นด้วย คราวนี้เขาไปถึงปุ๊บ อ้าวทำไมโรงแรมมันดูคลึกครื้นผิดปกติ โรงแรมนี้ถูกเหมาค่ะทุกคน เหมาถูกให้จัดงานแต่งงานของคู่รักคู่หนึ่งค่ะ ซึ่งในคืนแรกที่ไปถึงวันแรกเย็นนั้นน่ะ พอไปถึงปุ๊บ ด้วยความที่มันเหมาเนาะ แขกทุกคนที่พักอยู่ในโรงแรมเนี่ยก็คือเป็นแขกของงานแต่งงานนี้ ตัวเจ้าสาวเนี่ย ได้ไปรู้ว่าตัวนางเอกเนี่ย ฟีบี้เนี่ยเขาอะจะไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้ว เขาก็บอกว่า เอ้ยไม่ได้นะ จะทำอย่างนี้กับงานฉันไม่ได้ นี่มันงานแต่งงานงานในฝันของฉันเธอจะมาแบบทำอย่างนี้แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะอลเวงตำรวจก็จะต้องมางานจะต้องล่มเพราะว่าเขาเช่าโรงแรมอะ เขาเช่าโรงแรมทั้งวีคทุกคน คราวนี้ตัวเจ้าสาวเนี่ยก็พยายามจะ มีความแบบอยากจะโน้มน้าวให้ตัวของตัวนางเอกเนี่ยเปลี่ยนใจ แต่ก็มันก็ต้องไปอ่านในเล่มนี้ตามกันเองค่ะว่าในที่สุดแล้วเขาโน้มน้าวตัวนางเอกได้หรือไม่ เรื่องนี้อยากจะบอกว่ามันเป็นแนว fiction จ๋าไม่ใช่แนวเรา แต่ว่าเราก็ยัง enjoy เรื่องนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ เรื่องราวมันก็เป็นแนว fiction เนาะมันก็จะให้ความแบบข้อคิดอะไรหลาย ๆ อย่าง จากการอ่านเรื่องนี้คือเราอะอยากให้ทุกคนไปอ่านจริง ๆ เรื่องนี้คือไม่ได้อยากจะเล่าเยอะแต่เล่าแค่นี้ก็พอ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเรื่องเนี้ย เขาเขียนตัวละครได้มีมิติมากๆค่ะ แล้วก็เขียนเรื่องราวต่างๆให้น่าติดตามมากๆ เราอะเรียกเล่มนี้ได้ว่าเป็น unputdownable book เลยก็ว่าได้ค่ะ เล่มเนี้ยคือวางไม่ลงเลยจริงๆ คืออ่านแล้วแบบเฮ้ยมันจะยังไงต่อ มันจะยังไงต่ออะคือแบบมันคาดเดาไม่ได้เลยว่าจะเป็นไงรู้แค่ว่า เออ มันไม่น่าจะแบบตัวนางเอกอะไม่น่าจะจบชีวิต มันไม่น่าจะจบแค่คืนนั้น เพราะว่า มันเปิดมา มันคือคืนนั้นเลยอะทุกคน มันไม่มีทางที่ตัวนางเอกอะจะจบชีวิตแน่นอน แต่ ยังไงต่อไง ถูกไหม เพราะว่าเรื่องอะมันจะจบแค่น้อยกว่า 50 หน้าแรกไม่ได้ ก็รู้แค่นั้นแหละ เดาได้แค่นั้น หลังจากนั้นคือเดาไม่ได้ เดาไม่ได้เลยว่ามันจะดำเนินไปทางไหนทุกคน คือมันแบบเดายากมากจริงๆค่ะ แล้วก็เรื่องอะคือมันไม่ได้มีความแบบ หวาน ไม่ได้มีความสนุกแบบสุดนะ แต่ว่ามันมีความแบบเขาเรียกว่า bitter sweet มีความขมๆปนกับแบบ ความสนุกอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ทำให้แบบว่า เนื้อเรื่องอะมันน่าติดตาม แล้วก็มีความหมายอะไรมากขึ้นค่ะ ก็ เรื่องนี้ก็น่าจะรีวิวแบบสั้นๆ มากเลยทุกคน เพราะว่าอยากให้ทุกคนไปอ่านกันเองอะสปอยเหรอ สปอยก็คือแบบไม่มีสปอยอะคือนอกเหนือจากที่อยากให้ทุกคนไปอ่านกันเองอะ เรื่องเนี้ยคือสปอยไปก็ไม่ได้มีแบบจุด point อะไรของเรื่องนี้อยู่แล้วอะมันเหมือนกับการเดินทางมาราธอนนะทุกคน คือเปรียบเทียบเล่มนี้ได้กับมาราธอนเลย เป้าหมายท้ายสุดของการเดินทางของหนังสือเล่มเนี้ยมันไม่ใช่ point แต่มันคือระหว่างทางว่าเราอะจะแบบได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นจากการอ่านหนังสือเล่มนี้ ระหว่างการอ่านหนังสือเล่มนี้ทุกคน อย่างตัวอย่างที่เป็น quote ที่เราชอบแล้วเราก็pick up มาจากหนังสือเล่มนี้นะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้ฟังค่ะ Life is never what you think it's going to be, is it? ก็คือชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่คุณคาดหวัง คือมันจะเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงเสมอ ใช่ไหมล่ะ อันนี้คืออันนึงแหละ แล้วก็อีกอันนึงค่ะ Funny how you can live long enough, go through enough and learn how to stop trusting yourself. ก็คือแบบเนี่ยมันเป็นเรื่องตลกนะที่คุณจะแบบใช้ชีวิตมาอยู่แบบ ได้ยาวนานถึงขนาดนี้ ผ่านเรื่องอะไรต่างๆ มามากมาย ได้ถึงขนาดนี้อะแต่ก็ยังได้เรียนรู้จะหยุดเชื่อตัวเอง อ้าว อันนี้คือแบบกินใจอยู่นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งค่ะ It's not an easy thing to do. Walk away from what you built and save yourself. มันไม่ใช่เป็นสิ่งง่ายเลยที่จะทำ การที่แบบเดินออกจากสิ่งที่คุณสร้างขึ้น แล้วก็มาแบบ save yourself ก็คือมาแบบเหมือนดูแลตัวเอง แล้วก็อีกอันนึงที่เราชอบมาก ๆ ค่ะ It's not going to take care of you the way you think. Nobody can take care of you the way you need to take care of yourself.
It's your job to take care of yourself like that. เขาจะไม่มา take care คุณอย่างที่คุณน่ะคาดหวังหรือว่าคิดไว้ แล้วก็ไม่มีใครอ่ะจะมา take care คุณได้ถึงระดับที่คุณอยากจะ take care ตัวของคุณเอง คือมันเป็นเรื่องของคุณ มันเป็นแบบ job ของคุณเลยที่จะ take care ตัวของคุณเองให้ถึงระดับนั้นที่คุณต้องการอะไรประมาณนี้ คือชอบมากเลยทุกคน คือเป็นเรื่องที่อย่างที่บอกไม่ใช่ 5 ดาว แต่ว่าอยากให้ไปอ่านมากจริงค่ะลืมไปอ่านกันนะคะสำหรับ Wedding People เขียนโดย Alison Espach สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ค่ะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ